ท่านประธานที่เคารพครับกับผมนายศุภณัฐ มีนชนันท์ผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคประชาชนครับท่านประธานครับปีนี้สถานการณ์เศรษฐกิจเรียกว่าไม่ดีมากนะครับเราเจอปัญหาทั้งภาษีทรัมป์ปัญหาชายแดนการสวมสิทธิ์จำนวนเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ฟื้นตัวมีทั้งโรงงานศูนย์เหรียญอุตสาหกรรมเก่าปรับตัวไม่ได้ปัญหา oversupply ในภาคอสังหาริมทรัพย์ราคาสินค้าเกษตรตกต่ำแต่ภาพรวมในการจัดงบประมาณปีหกเก้าก็ยังไร้ประสิทธิภาพเหมือนเดิมครับปีนี้ในห้องของผมครับห้องอนุที่ดินและสิ่งปลูกสร้างมีการของงบประมาณด้านการก่อสร้างมากว่า สามแสนสองหมื่น ล้านบาทโดยประมาณ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับก็คืองบในการสร้างถนนสร้างสะพานท่าเรือสนามบิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือสร้างเขื่อนแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งชลประทานน้ำบาดาลช่วยการเกษตรและ สิบสามเปอร์เซ็นต์ คืองบในการสร้างอาคารงานบ้านพักพิพิธภัณฑ์และโรงพยาบาลโดยงบก่อสร้างไม่ได้มีแค่เท่านี้นะครับท่านประธานครับแต่ยังมีซ่อนอยู่ในอนุห้องอื่นๆอีกไม่ต่ำกว่าแสนล้านบาท งบก่อสร้างที่มีการขอมาครับก็มีปัญหาแบบเดิมๆแบบทุกปีครับและยังไม่มีการแก้ไขใดๆทั้งสิ้นโดยผมได้สรุปปัญหาออกมาทั้งหมดแปดข้อดังนี้ครับท่านประธาน หนึ่งคือขอในสิ่งที่ไม่ควรขออย่างเช่นบ้านพักท่านผบตรเก้าสิบเอ็ดล้านที่อ้างว่าเป็น Command Center แต่ในแบบก็สร้างเป็นแบบบ้านพักแล้วก็มีห้องจัดเลี้ยง สองครับขอ Data Center มาปีนี้ก็ขอมาเยอะมากครับอย่างกรมฝนหลวงก็ทำอาคารที่มี Data Center อยู่ข้างในจังหวัดพะเยาสามร้อยล้านบุรีรัมย์ห้าร้อยเพชรบุรีอีกห้าร้อยล้านทั้งที่เรารณรงค์ให้ใช้คลาวด์กลางเชิญต่างชาติมาลงทุน Data Center แต่หน่วยงานภาครัฐกลับสร้างหนึ่งหน่วยงานหนึ่ง Data Center กันเต็มไปหมดพิพิธภัณฑ์ก็ของบสร้างเต็มเหมือนกันครับท่านประธานครับทั้งประเทศรู้ไหมครับเรามีพิพิธภัณฑ์ หนึ่งพันห้าร้อย แห่งแต่หน่วยงานรัฐก็ยังขอสร้างไม่เลิกไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ไม้มีค่า สามพันแปดร้อย ล้านไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ฝนหลวงอีกสี่ร้อยห้าสิบล้านบางกรมได้งบทำสำนักงานใหม่ย้ายที่แล้วที่เก่าก็ไม่ส่งคืนครับจะเอาสำนักงานเดิมตัวเองไปสร้างเป็น Hall of Fame ไปสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์ไว้อวดผลงานครับทั้งที่ผลงานก็ไม่มีแต่ก็อยากจะอวดแทบแย่ครับ ปัญหาที่สองครับคือการขอสร้างที่ขนาดใหญ่เกินความจำเป็นครับ ทั้งที่สำนักงบมีระเบียบเรื่องของขนาดอาคารเทียบกับจำนวนเจ้าหน้าที่พนักงานเรียบร้อยแล้วแต่ไม่มีใครกลับนำไปใช้ครับออกแบบตึกใหญ่โอเวอร์เพื่อที่จะได้ของบกันเยอะๆอย่างเช่นตึกกระทรวงคมนาคมครับ สามพันแปดร้อยสามสิบสอง ล้านบาทเหมาะกับคน สามพัน คนแต่ไปใช้จริงแค่ หนึ่งพัน คนแถมมีที่จอดรถ หนึ่งพัน คันเจ้าหน้าที่พนักงาน หนึ่งพัน คนที่จอดรถ หนึ่งพัน คันมีที่จอดรถอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง กับเจ้าหน้าที่พนักงาน เป็นการผ่านงบประมาณที่เปลืองไปมากกว่า สองพัน ล้านแบบฟรีๆ ปัญหาที่สามครับคือราคาต่อหน่วยครับแพงเกินจริงอย่างกพครับโดนตัดงบไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะค่าตกแต่งอย่างเดียวตกตารางเมตรละ ห้าหมื่นแปดพัน แพงกว่าราคาตลาดที่เขาคิดกันแค่ สองหมื่น บาทต่อตารางเมตรหรือโรงพยาบาลราชทัณฑ์ครับโดนตัดงบไป สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะค่าตกแต่งโรงพยาบาลแพงมากๆงาน built-in ตกเมตรละแสนนะครับแพงกว่าราคาตลาดทั่วไปไม่ต่ำกว่า ห้าถึงสิบ เท่าตู้บาร์ละแสนเคาน์เตอร์ เวชระเบียนสองล้าน ตู้เอกสาร สามแสน ตู้ใส่รองเท้าคนไข้ เจ็ดแสน ตู้วางทีวี สามแสน ตู้หัวเตียง สองแสน ผนังทีวีอีก สามแสน ตู้ใส่ผ้าอบ สองล้าน ที่ชอบทำ built-in เพราะอะไรครับ เพราะ built-in ไม่มีราคากลางครับ และที่ตลกกว่าคือบางอย่างของสเปคเหมือนกันแต่ของงบต่างกัน ลิฟต์คนละโรงพยาบาลที่หนึ่งขอล้านสี่ที่หนึ่งล้านแปดที่อีกที่หนึ่งสองล้านห้า เพราะว่าสำนักงบไม่มีโปรแกรมครับในการสแกน บี โอ คิว ว่าใครขออะไรราคาเท่าไหร่อย่างไรทำให้อนุต้องมานั่งอ่าน บี โอ คิว กันเป็นหมื่นๆหน้า เพื่อที่จะดูว่าใครแอบยัดไส้อะไรเข้ามา ปัญหาที่สี่ครับคือขาดการบูรณาการการวางแผนใช้สอยอาคารร่วมกัน จนกลายเป็นธรรมเนียมนะครับท่านประธานครับหนึ่งกรมหนึ่งสำนักหนึ่งตึก ทั้งที่อยู่จังหวัดเดียวกัน ก็ต้องสร้างแยกกัน เพราะอยากมีตึกเป็นของตัวเองครับ ไม่อยากใช้ตึกร่วมกับคนอื่นครับ ที่สำคัญครับศาลากลาง ศูนย์ราชการจังหวัด ไม่เคยไปถามครับว่าเต็มหรือไม่เต็มครับ ตั้งธงก่อนเลยว่าฉันจะสร้างตึกของตัวเองแยกออกมา แม้แต่ภายในกองทัพเองก็ยังไม่คิดจะแชร์อาคารร่วมกันเลยครับ หอประชุมก็ขอแยกกัน อาคารซ้อมดนตรีวงดุริยางค์ก็มีแยกกัน <coughs> ปัญหาที่ห้าครับคือชอบสร้างไม่ชอบเช่าครับ เพราะอะไรครับ อยากมีเอี่ยวในการจัดซื้อจัดจ้าง หลายหน่วยงานครับร้อนรนมากถ้าเช่าสำนักงานอยู่ ยิ่งถ้าตัวเองเป็นหน่วยงานใหญ่แล้วเช่าออฟฟิศอยู่ไม่ได้ครับ จะต้องหางบเพื่อที่จะขอสร้างเป็นของตัวเองครับ แล้วก็ชอบอ้างว่าค่าเช่าแพงทั้งที่จริงถ้าเอาค่าเช่าเปรียบเทียบกับค่าลงทุนแล้ว เช่า ยี่สิบ ปียังถูกกว่าสร้างเองเลยครับ อย่างบ้านพักข้าราชการครับในเมืองจริง ๆ แล้วไม่มีความจำเป็นต้องสร้างแล้วเพราะมีบ้านมีคอนโดปล่อยเช่าเต็มไปหมด ก็อยากจะสร้างสร้างแล้วก็แพงกว่าชาวบ้านเขาแบบก็โบราณกว่าเขาดูแลก็ดูแลไม่ไหวครับสุดท้ายก็ปล่อยให้เจ้าหน้าที่อยู่กันแบบตามยถากรรมอยู่กันแบบอดสู ถ้าสงสารเขาจริง ๆ ผมบอกเลยนะครับอย่าเอาเขาเป็นตัวประกันครับให้เงินอุดหนุนให้เขาไปหาที่เช่าเลยครับง่ายกว่าคล่องตัวกว่า และก็ครอบคลุมจำนวนเจ้าหน้าที่ได้มากกว่า ในมิติของภาคอสังหาริมทรัพย์เองต้องบอกว่าการสร้าง supply แบบนี้มันเป็นการแย่งลูกค้ากับภาคเอกชนครับ มีแต่จะทำลายเศรษฐกิจในระยะยาว แล้วก็เกิด oversupply เกิดขึ้นอย่างที่เราเป็นอยู่ณเวลานี้ การให้เงินอุดหนุนไปเช่า จะเป็นการช่วยกระตุ้นการลงทุนของภาคเอกชน เกิดธุรกิจไปสร้างหอพักสร้างบ้านพักให้ข้าราชการ พวกกองทุนอย่าง pension fund พวกกอง REIT หรือกองประกันสังคม ที่เขาอยากได้ stable income เขาก็จะไปลงทุนพวกนี้ไปซื้อ asset เหล่านี้ไว้ แล้วก็มาให้เจ้าหน้าที่ราชการไปเช่าไปใช้อยู่กัน รวมถึงกระทั่งสามารถดึงหรือบ้านบางแคสองครับของกระทรวงพมครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท เป็นบ้านพักคนชราแต่ราคาต่อตารางเมตร แพงกว่าโรงพยาบาล สอง เท่า ตอนแรกบอกว่าช่วยคนได้แค่ สองร้อย คนกรรมาธิการต้องจี้ให้ไปเพิ่มจำนวนมากขึ้น ให้ช่วยได้คนได้มากขึ้น ไม่อย่างนั้นเท่ากับว่าจะตกเฉลี่ยคนละสองล้านห้าแพงยิ่งกว่าแจกคอนโดอีกครับ ปัญหาจริงๆของหน่วยงานที่ต้องไปดูก็คือเรื่องของภาษี เรื่องของระเบียบ เรื่องของผังเมือง เรื่องของควบคุมอาคาร หรือการให้เงินอุดหนุนกับเอกชนเพื่อไปแลกกับการเก็บค่าบริการที่มันต่ำไม่ใช่ไปสร้างแข่งกับภาคเอกชนเอง เพราะตัวเองไม่ใช่มืออาชีพ ไม่ใช่นักธุรกิจ ไม่ใช่นักลงทุนกันท่านประธาน ปัญหาที่เจ็ดครับคือใช้ที่ดินเปลืองครับโดยที่ไม่ดูต้นทุนที่ดินครับหลายโครงการเป็นแบบก่อสร้างมาตรฐานนะครับมีขนาดเท่ากันแต่ใช้ที่ดินต่างกัน อย่างกระทรวงวัฒนธรรมครับอาคารพิธีการศพพระราชทานครับจังหวัดหนึ่งใช้สี่ไร่จังหวัดหนึ่งใช้แปดไร่ อาคารแบบเดียวกันแต่ที่หนึ่งใช้สี่ไร่ที่หนึ่งใช้แปดไร่เป็นการผลาญที่ดินอย่างฟรีๆและยังต้องของบมาทำค่า landscape ต่ออีก ปัญหาสุดท้ายครับปัญหาที่แปดครับคือการจัดสรรงบแบบผิดฝาผิดตัวครับอย่างกระทรวงกลาโหมครับที่ควรโฟกัสที่ภารกิจหลักของเราแต่ก็ไปแย่งงานแย่งงบหน่วยงานอื่นไปทำอะไรครับไปสร้างถนนแข่งกระทรวงคมนาคมไปทำน้ำประปาแข่งกับกระทรวงมหาดไทยเจาะน้ำบาดาลแข่งกระทรวงทรัพย์ลอกคลองแข่งกระทรวงเกษตรผลิตยาแข่งองค์กรเภสัชไปสร้างโรงพยาบาลแข่งกระทรวงสาธารณสุขไปตั้งวงดนตรีแข่งกระทรวงวัฒนธรรมไปบริหารบ่อน้ำมันแทนกระทรวงพลังงานไปทำสังคมสงเคราะห์แข่งกระทรวงพมมีโรงแรมมีสนามกอล์ฟมีศาลทหารเป็นของตัวเอง จากปัญหาเหล่านี้ครับท่านประธานครับในการตั้งงบที่ไร้ประสิทธิภาพของรัฐบาลและรัฐบาลไม่เคยแก้ได้เลยแม้แต่ปีเดียวผมจึงขอเสนอครับท่านประธานครับขอปรับลดงบประมาณในภาพรวม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพื่อรีดไขมันและเอางบไปรับมือกับปัญหาเศรษฐกิจอย่างแท้จริงครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับ ต่อไปเชิญท่านณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิครับเชิญครับ
ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรครับ ท่านประธานครับเนื่องจากผมได้แปรญัตติไว้เกือบทุกมาตราเกือบทุกกระทรวงเพื่อที่จะสะท้อนปัญหาให้กรรมาธิการและรัฐบาลเห็นครับว่าการจัดสรรงบประมาณในปีนี้มีปัญหาที่ซ้ำๆเหมือนเหมือนกันในทุกๆกระทรวงอย่างไรบ้าง ที่ผมอาจจะขอสรุปว่าเป็นการจัดสรรงบประมาณที่คิดไม่รอบและคิดไม่ลึกคำว่าคิดในไม่รอบในที่นี้ก็คือไม่มีความรอบคอบไม่ลึกในที่นี้ก็คืองบลงทุนไม่ได้ถูกลงทุนไปเพื่อการสร้างอนาคตให้กับประเทศ แต่เพื่อเป็นการประหยัดเวลาในการประชุมสภาครับท่านประธานผมจึงจะขอรวบประเด็นทั้งหมดที่ผมได้แปรยติไว้ในทุกๆกระทรวงมาอภิปรายในกรอบงบประมาณภาพรวมมาตราสี่นี้มาตราเดียวเพื่อทำให้การประชุมมีประสิทธิภาพมากที่สุดครับ ท่านประธานครับผมเห็นด้วยกับเพื่อนสมาชิกหลายๆท่านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านสิริกัญญาตันสกุลที่ได้มีการอภิปรายว่าจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องมีการปรับลดกรอบวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้เพื่อเก็บกระสุนไว้ นะครับ ประหยัดพื้นที่ทางการคลังไว้เพื่อลงทุนสร้างอนาคตให้กับประเทศในระยะยาว ท่านประธานครับในขณะที่วันนี้ประเทศไทยของพวกเราเผชิญกับสองวิกฤตสองสงครามไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวิกฤตชายแดนไทยกัมพูชา วิกฤตการณ์ทางการเมืองที่รัฐบาลมีเสียงปริ่มน้ำการประชุมสภาในการพิจารณางบประมาณในวันนี้ก็ยังมีการตั้งคำถามอยู่เลยว่าตกลงจะผ่านได้ไม่ได้องค์ประชุมจะพอหรือไม่พอ มีในเรื่องของกระบวนการนิติสงครามที่เกิดเกิดทำให้เกิดความไร้เสถียรภาพทางการเมืองรวมถึงสงครามทางการค้าที่เพื่อนสมาชิกหลายๆท่านได้อภิปรายไปแล้วครับว่าการแปรยติกลับเข้ามาของรัฐบาลในครั้งนี้ มองไม่เห็นเลยว่าท่านได้เตรียมงบประมาณสำหรับการรองรับสงครามการค้าอย่างไรบ้าง ทั้งสองวิกฤตสองสงครามในที่นี้เป็นสิ่งที่พวกเราอยากจะเห็นครับว่าการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายปีหกเก้า รัฐบาลได้เตรียมเกราะป้องกันและสร้างการลงทุนที่เป็นอนาคตให้กับประเทศอย่างไรบ้าง แต่เมื่อเราลงไปดูในรายละเอียดผลงานที่ผ่านมาซึ่งผมไม่ขอโทษว่าเป็นความผิดพลาดของกรรมาธิการวิสามัญนะครับแต่ขอโทษโดยตรงนะครับว่าเป็นข้อผิดพลาดของรัฐบาลที่ท่านแปรยติกลับมาไม่ตรงจุดเลยท่านประธานครับปีนี้กรรมาธิการวิสามัญสามารถปรับลดงบประมาณลงไปได้ แปดพันเก้าร้อยยี่สิบ ล้านบาท คิดเป็นสัดส่วนประมาณ ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณทั้งหมด ถึงแม้ปีนี้นะครับเราจะสามารถปรับลดงบประมาณได้มากกว่าปีที่แล้วเพราะปีที่แล้วปรับได้ประมาณ ศูนย์จุดสองหนึ่ง แต่ต้องบอกว่าผลงานปีนี้ยังต่ำกว่ามาตรฐาน เพราะถ้าท่านไปดูผลงานกรรมาธิการวิสามัญย้อนหลังครับหลายๆปีห้าปีย้อนหลังจะพบว่าสัดส่วนการปรับลดได้ในปีก่อนๆเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นสิ่งที่ผมกำลังจะสะท้อนอยู่ณตอนนี้ก็คือการทำหน้าที่อย่างเต็มที่ของกรรมาธิการวิสามัญนั้นทำได้แค่เพียงการตอดเล็กตอดน้อยปรับลดปรับเล็กๆน้อยๆเท่านั้นครับ ลองไปดูที่การแปรยติกลับเข้ามานะครับของรัฐบาลบ้างซึ่งเป็นอำนาจหน้าที่โดยตรงของท่านพวกเราคาดหวังว่าการแปรยติของท่านนี้ควรจะต้องแปรยติเพื่อแก้ปัญหากับประเทศจริงๆครับ แต่ก็น่าผิดหวังอีกแล้วครับท่านประธาน เพราะการแปรยติกลับเข้ามานั้น ถึงแม้เราจะพยายามปรับลดในส่วนของเงินลงทุนอย่างเช่นค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้างนะครับซึ่งเป็นงบก้อนใหญ่ในที่เราปรับลดในส่วนนี้ถึงหนึ่งในสามนะครับเป็นงบสร้างตึก การตัดถนนต่างๆที่ไม่จำเป็นดังที่เพื่อนสมาชิกผมได้อภิปรายไปเมื่อสักครู่นี้ แต่กลับพบว่ารัฐบาลแปรยติกลับมาก็ไม่ได้เปลี่ยนการจัดสรรงบลงทุนไปเป็นการลงทุนเพื่อสร้างอนาคตให้กับประเทศแต่อย่างใดครับ เรายังเห็นการจัดสรรงบประมาณที่ขาดความรอบคอบเป็นอย่างยิ่งครับยังมีการแปรยติกลับเข้ามา ไปลงในส่วนของรายจ่ายประจำอื่นๆอย่างเช่นเงินเดือนของบุคลากรที่อยู่ในองค์กรอิสระและองค์การมหาชนอื่นๆครับ ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น เป็นค่าประกันสุขภาพขององค์กรอิสระเป็นต้น ซึ่งรายจ่ายต่างๆเหล่านี้ควรจะตั้งมาเต็มจำนวนตั้งแต่ร่างพรบในวาระหนึ่งแล้วครับ ไม่ควรที่จะมาแปรยติกลับเข้ามาในวาระสอง ที่เกิดแบบนี้ขึ้นแปลว่าตอนที่ร่างเข้าวาระหนึ่งนั้นรัฐบาลไม่ได้รอบคอบเลยครับที่จะทำให้ค่าใช้จ่ายประจำต่างๆเหล่านี้ถูกตั้งเข้ามาอย่างเต็มจำนวนตามที่มันควรจะเป็น มิหนำซ้ำครับท่านประธาน ตัดเรื่องรายจ่ายประจำที่รัฐบาลคิดไม่รอบคอบออกไปลองไปดูในส่วนของงบลงทุนบ้าง ก็ยังน่าผิดหวังครับเพราะงบลงทุนส่วนใหญ่ของประเทศนี้ หน้าตายังคงเหมือนเดิมเป็นงบกับการสร้างตึกตัดถนนขุดคลอง เราได้คอมเมนต์เราได้ให้ข้อคิดเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปตั้งแต่ในชั้นวาระที่หนึ่งฮะแต่ผ่านการพิจารณาของกรรมาธิการวิสามัญผ่านมาจนถึงการแปรยติสิ่งที่พวกเราอยากเห็นอยากเห็นรัฐบาลโยกงบประมาณฮะไปลงทุนให้ถูกจุดแต่ก็ยังเห็นไม่ตรงจุดอยู่ดี สิ่งต่างๆเหล่านี้คือสิ่งที่พวกผมต้องแสดงความผิดหวังเป็นอย่างยิ่งต่อการทำหน้าที่ของรัฐบาลชุดนี้ที่ดูเหมือนจะเพิกเฉยต่อสองวิกฤตและสองสงครามที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศในปัจจุบัน ท่านประธานครับหากจะให้ผมกล่าวโดยสรุปว่าในภาพรวม ผลลัพธ์ก็คือร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีฉบับนี้ที่ผ่านวาระที่สองมาแล้ว แต่ยังดูเป็นงบที่ไม่ตอบโจทย์ประเทศนั้นเกิดจากอะไร ผมคงจะสรุปว่าเกิดจากกระบวนการที่หูหนวกตาบอดขาดเข็มทิศไร้แผนที่ที่รัฐบาลมีอำนาจฝ่ายบริหารสามารถแก้ไขได้ครับแต่ท่านไม่ลงมือแก้ไข หูหนวกอย่างไรครับท่านประธานหูหนวกตรงที่ไม่ฟังเสียงสภาเลย นอกจากการที่กรรมาธิการวิสามัญตัดเล็กตัดน้อยได้ไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆปีแล้วลองดูที่เล่มรายงานฉบับนี้สิครับ ข้อสังเกตของกรรมาธิการวิสามัญ หนาเกือบครึ่งเล่มนะฮะ ผมถามนิดนึงครับท่านประธานเราตั้งข้อสังเกตกันอย่างยากลำบากกลับไปทุกปีทุกปีส่วนราชการมีการปรับปรุงกลับมาได้ตรงกับข้อสังเกตของกรรมาธิการมากน้อยขนาดไหน ผมกล้าพนันครับว่าแทบไม่มีการแก้ไขไส้ในใดๆเลยเราจะเห็นแต่เล่มรายงานที่หน่วยงานเขียนกลับมาว่าได้ดำเนินการตามข้อสังเกตแล้วแต่ท่านลงไปทำงานในรายละเอียดสิครับจะเห็นว่าโครงการต่างๆนั้นหน้าตายังเหมือนเดิม นี่คือกระบวนการจัดทำงบประมาณที่เสียงของสภาไม่เคยมีความหมายสสเป็นเพียงแค่ตรายางตราประทับเท่านั้นให้กับงบประมาณของส่วนราชการประจำ ประการที่ ประการที่สองครับท่านประธานกระบวนการงบประมาณนี้ตาบอดอย่างไร ตาบอดตรงที่ไม่มีความโปร่งใสครับ อย่าลืมนะครับว่าเรายังมีเงินก้อนใหญ่ก็คือเงินนอกงบประมาณอีกเยอะฮะ ที่อยู่นอกสายตาประชาชนอยู่เหนือการตรวจสอบของสภาผู้แทนราษฎรผมยกตัวอย่างอย่างเช่นประเด็นที่เป็นหน้าข่าวไปแล้วครับอาคารสตงถล่มที่เป็นเงินสะสมที่อยู่ตามองค์กรอิสระที่เราไม่ได้เราไม่สามารถตรวจสอบได้โดยตรงงบประมาณการซื้อตึกสกายไนน์ที่เพื่อนสมาชิกของผมสสรักชนกและอีกหลายๆท่าน นะครับได้อภิปรายไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับอยู่ในกองทุนประกันสังคมที่ซื้อแพงเกินจริง สิ่งต่างๆเหล่านี้เรามุ่งหวังครับอยากจะให้รัฐบาลเข้ามาแก้ไขกระบวนการจัดทำงบประมาณให้มีความโปร่งใสมากยิ่งขึ้น ประการที่สามครับกระบวนการการจัดทำงบประมาณนั้นขาดเข็มทิศสเปะสปะไร้ทิศทางต่างคนต่างทำ อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับว่างบลงทุนเป็นส่วนสำคัญที่จะหาทางออกให้กับประเทศได้ผมไม่ขอพูดซ้ำแต่ยังคงกระจุกตัวอยู่กับการสร้างตึกตัดถนนและขุดคลอง ส่วนสุดท้ายครับท่านประธานกระบวนการจัดทำงบประมาณในปัจจุบันนั้นเป็นกระบวนการจัดทำงบประมาณที่ไร้แผนที่ มองไม่เห็นภาพรวมมองไม่เห็นป่าทั้งป่าครับ งบประมาณรายจ่ายประจำปีไม่ควรเป็นแค่เรื่องของงบประมาณรายจ่ายแต่เราต้องดูฝั่งรายได้ฮะ รายได้สำคัญอย่างไรครับหน่วยงานของรัฐมีรายได้อื่นๆที่ไม่ต้องส่งคืนคลังอีกเยอะครับอย่างเช่นรัฐพาณิชย์ธุรกิจกองทัพอีกหลายๆส่วนที่พวกเรายังมองไม่เห็นรวมถึงภาระทางการคลังอื่นๆของรัฐด้วย สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ผมพูดมาครับท่านประธานถ้า ผมมีอำนาจในฝ่ายบริหารยืนยันอีกหนึ่งครั้งเราสามารถแก้ได้เกือบทุกเรื่องฮะ เพื่อให้งบประมาณนั้นฟังเสียงสภามากขึ้นประชาชนมองเห็นไส้ในงบประมาณมากขึ้น มีทิศมีทางมากขึ้นแล้วเราเห็นสุขภาพทางการคลังภาพรวมของประเทศมากยิ่งขึ้นครับ กระบวนการแบบนี้ทำให้เราได้ผลผลิตแบบไหนผมขอสะท้อนเสียงนะครับเล็กๆน้อยๆเป็นตัวอย่างไม่กี่ตัวอย่างเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้เห็นครับ ว่าการที่เราขาดรัฐบาลที่เอาจริงเอาจังกับเรื่องการปฏิรูประบบงบประมาณนั้นทำให้ประชาชนได้รับพรบงบประมาณหน้าตาอย่างไรบ้าง ท่านประธานครับในขณะที่วันนี้เราส่งเสียงเรียกร้องให้มีการลงทุนอย่างถูกจุดแต่เพื่อนสมาชิกของผมได้บอกไปแล้วเรากลับกำลังมีการสร้างอาคารราชการใหญ่โตสิ้นเปลือง ไม่มีความจำเป็นรวมอีกกว่า สามหมื่น ล้านบาท ในขณะที่ประชาชนคนไทยหลายๆคนประสบปัญหาอุทกภัยประสบปัญหาในเรื่องของเอ่อการประทะกันในตามแนวชายแดนที่ส่งผลกระทบถึงเศรษฐกิจปากท้องครับแต่เรากำลังมีการจัดสรรงบประมาณไปจัดอีเวนต์ฮะ รวมๆกันอีก เจ็ดพัน ล้านครับท่านประธาน ตั้งคำถามว่าจัดอีเวนต์ไปแล้วประชาชนได้ประโยชน์โดยตรงอะไรบ้าง เพื่อนสมาชิกของผมท่านวรภพรวมถึงท่านพันทินฮะได้อภิปรายไปแล้วว่าเรามีงบประมาณในการทำแอปอีกเยอะแยะเต็มไปหมดผมลองรวมตัวเลขออกมาครับอย่างต่ำปีนี้ สองพันห้าร้อย ล้านบาท แอปบน App Store Play Store ที่เห็นคือประมาณสี่ร้อยกว่าแอปแต่ยังมีแอปเบื้องหลังระบบเบื้องหลังที่ส่วนราชการทำแล้วทำอีกอยู่อีกประมาณ สองพัน กว่าระบบนะฮะเราจะทำกันซ้ำๆซ้อนๆไปทำไมทำให้เป็นแอปผีไม่มีคนใช้ใช่หรือไม่ ยังไม่รวมในเรื่องของการใช้งบประมาณเงินในงบกับเงินนอกงบที่มีความซ้ำซ้อนนะฮะ ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นงบประมาณในการปลูกป่าครับท่านประธานกฟผ.และรัฐวิสาหกิจ ก็มีงบประมาณในการปลูกป่าซ้ำซ้อนกับกรมป่าไม้ยังไม่นับรวมโครงการอื่นๆฮะ ดังนั้นวันนี้อย่างที่ผมได้บอกปัญหาทุกปัญหาที่ผมบอกไป นะครับถ้าเราไม่ปฏิรูประบบงบประมาณนะครับที่รัฐบาลมีอำนาจฝ่ายบริหารในการลงมือทำได้ทันทีไม่ต้องแก้กฎหมายเนี่ยไม่มีวันเลยครับที่เราจะมองเห็นเงินในทุกๆกระเป๋าที่หน่วยงานของรัฐถืออยู่ ไม่มีวันครับที่เราจะสามารถบูรณาการการใช้จ่ายเงินแผ่นดินต่างๆเหล่านั้นให้พุ่งเป้ามีทิศทางและตรงจุดมากยิ่งขึ้น ทางออกของปัญหานี้ผมขอไม่ใช้เวลาในที่ประชุมในวาระนี้ในการอภิปรายนะครับเพราะเดี๋ยวจะเสียเวลาจริงๆกรรมาธิการติดตามงบประมาณที่ท่านประธานเองเคยเป็นอดีตประธานกรรมาธิการชุดนี้ นะครับเราได้มีเล่มรายงานผลการศึกษารอเข้าสู่สภาแล้วเดี๋ยวผมไปอภิปรายในวาระนั้นลำดับถัดไปนะครับก็หวังว่ารัฐบาลได้ยินเสียงสะท้อนจากผมในวันนี้อยากจะให้ท่านครับ หยิบเล่มรายงานผลการศึกษานี้ไปใช้ในการปฏิรูปนะครับปรับปรุงระบบงบประมาณของประเทศให้ดียิ่งขึ้น ท่านประธานครับผมขอใช้เวลาช่วงสุดท้ายนี้ประมาณไม่เกินสี่นาทีต่อจากนี้นะเพื่อ อภิปรายสรุปว่าแล้วหน้าตาของงบประมาณที่พวกผมอยากเห็นเงินลงทุนที่พวกเราอยากเห็นควรจะมีหน้าตาแบบไหนบ้าง ท่านประธานครับวันนี้สิ่งที่เศรษฐกิจไทยเราต้องการพูดให้ชัดๆอีกหนึ่งครั้ง เราต้องการเม็ดเงินลงทุนใหม่ แต่ควรจะต้องเป็นเม็ดเงินลงทุนที่สร้างการเติบโตให้กับประเทศในอนาคตและทำให้เกิดประโยชน์กับประชาชนคนส่วนใหญ่ในประเทศนี้ครับ ไม่ใช่เม็ดเงินลงทุนที่กระจุกตัวอยู่ผู้ได้รับสัมปทานบางกลุ่มเท่านั้น เม็ดเงินลงทุนต่างๆเหล่านี้ควรจะต้องสะท้อนอยู่ในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายฉบับนี้ครับเพื่อทำให้นักลงทุนเขาเกิดความเชื่อมั่นและมองเห็นโอกาส แน่นอนที่สุดว่าความเชื่อมั่นมาจากในเรื่องของเสถียรภาพทางการเมืองมาจากความชอบธรรมของรัฐบาล นะครับมาจากในเรื่องของกลไกการถ่วงดุลตรวจสอบที่มีธรรมาภิบาล ผมเข้าใจดีครับว่าความเชื่อมั่นนั้นอาจจะโยงใยไปสู่เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญรวมถึงการที่เราจะต้องมีรัฐบาลที่มีเสถียรภาพและมีความชอบธรรมมากยิ่งขึ้น นะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่สามารถแก้ไขได้ในร่างพรบงบประมาณรายจ่าย แต่ในเรื่องของการมองเห็นโอกาสครับท่านประธาน ผมอยากเน้นย้ำว่าถ้ารัฐบาลเตรียมร่างพรบงบประมาณรายจ่ายฉบับนี้มาดีเพียงพอเราสามารถทำให้นักลงทุนทั้งไทยและต่างประเทศมองเห็นทิศทางมองเห็นโอกาสตรงกันครับว่าอะไรคืออนาคตของประเทศไทยและเรากำลังจะเดินไปสู่จุดไหน ผมนะครับให้ข้อคิดเห็นในเรื่องของงบรายจ่ายลงทุนมาพอสมควรแล้วสิ่งที่ผมอยากเห็นผมลองยกตัวอย่างนะครับท่านประธาน งบลงทุนที่พวกเราอยากเห็นยกตัวอย่างอย่างเช่น เราอยากเห็นงบลงทุนนะครับที่นำไปปลูกป่าเศรษฐกิจ สร้าง supply chain อุตสาหกรรมใหม่ๆอย่างเช่น biomaterial ฮะ วัสดุก่อสร้างต่างๆในโลกอนาคตที่จำเป็นที่จะต้องลดการปล่อยคาร์บอนออกสู่สิ่งแวดล้อม เดี๋ยวนี้หลายๆประเทศเขาเริ่มลงทุนที่เอาไม้ฮะ นะครับไปเป็นส่วนประกอบในวัสดุก่อสร้างต่างๆประเทศไทยมีจุดแข็งในเรื่องนี้ครับเรามีพื้นที่เยอะในขณะที่วันนี้เรามองไปที่สิงคโปร์เราบอกว่าคนเขาเก่งเขาเป็น digital hub เป็น financial hub แต่เขาไม่มีที่ดินแบบประเทศไทยฮะเขาไม่มีทรัพยากรธรรมชาติแบบประเทศไทยครับนี่แหละครับสิ่งที่เรามีศักยภาพ ปลูกป่าเศรษฐกิจได้พื้นที่ป่าลดคาร์บอนแถมพัฒนาต่อยอดไปเป็นอุตสาหกรรมแห่งอนาคตได้ เราอยากเห็นงบลงทุนแบบไหนครับผมอยากเห็นงบลงทุนในการปลูกเมืองรองครับพัฒนาคุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้องประชาชนน้ำประปาสะอาดดื่มได้ขนส่งสาธารณะทั่วถึงที่ทำให้คนในต่างจังหวัดมีคุณภาพชีวิตที่ดีเกิดการลงทุนกระจายความเจริญไปยังต่างจังหวัดครับชวนเอกชนมาทำบริษัทพัฒนาเมืองพัฒนาประเทศร่วมกันกับรัฐบาลสิครับแต่ถ้ารัฐบาลไม่ถือธงนำใครจะมากล้าลงทุนครับท่านประธาน สิ่งที่ผมอยากเห็นงบลงทุนคืออะไรครับผมอยากเห็นการลงทุนปลูกโซล่าบนหลังคาประชาชน ประกาศให้ชัดเลยครับรัฐบาลจะปลูกโซล่าบนหลังคาประชาชนกี่ล้านหลังคาเรือน เปลี่ยนผ่านโครงสร้างพลังงานของประเทศไปสู่พลังงานสะอาดเพิ่มสัดส่วน พลังงานสะอาดกี่เปอร์เซ็นต์ว่าไปฮะ แล้วดึงดูดเม็ดเงินลงทุนให้ให้เอกชนมาร่วมลงทุนส่วนนี้กับรัฐบาล ประชาชนก็ได้ประโยชน์ได้ลดค่าไฟเป็นในตัว ผมอยากเห็นการลงทุนอะไรครับผมอยากเห็นการลงทุนในการปลูกข้าวอนาคตปลูกข้าวยั่งยืนครับท่านประธานเรามีของดีอยู่ในประเทศ เรามีข้าวหอมมะลิ หลายๆตัวเป็น จี ไอ ฮะ มีแต่ประเทศไทยที่มีแต่วันนี้สิ่งที่โลกต้องการเขาไม่ได้ต้องการแค่ข้าวหอมมะลิครับเขาต้องการข้าวที่รักโลกเราจะเปลี่ยนกระบวนการในการปลูกข้าวอย่างไรให้ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกครับนี่แหละครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ผมอยากเห็นเม็ดเงินลงทุนเพื่อสร้างอนาคตให้กับประเทศรัฐบาลมีหน้าที่ประกาศเป้าหมายให้ชัดเจนแล้วเอกชนเขาจะมาร่วมลงทุนกับพวกเราฮะ ดังนั้นจากเหตุและผลที่ผมได้กล่าวไปทั้งหมดครับว่าร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายฉบับนี้ เป็นงบที่คิดไม่รอบและคิดไม่ลึกผมจำเป็นที่จะต้องขอสงวนการแปรยติเพื่อปรับลดกรอบวงเงินงบประมาณในภาพรวมเพื่อให้ประเทศของเรามีพื้นที่ทางการคลังมากเพียงพอในการลงทุนอย่างถูกจุดในการสร้างอนาคตให้กับประเทศนี้ครับขอบคุณครับ
ครับ
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ